ไม่มีคลิปอะไรจะลงแล้วนะจ๊ะ เอามาชมสวนน้อยๆของแม่องุ่นนะจ๊ะ วันนี้สีชมพูออกดอกนะจ๊ะ อาสุปโชคนะคะ เอาสีชมพูออกนะคะ โอ้ฝอันนี้ต้นพริกนะจ๊ะ อุ้ยหน้าร้อนกุหลาบออกดีดีนะคะ ว้าว แม่องุ่นจ้าตามสั่งตามใจปิดแล้วนะจ๊ะ ปิดแล้วกราบขอบพระคุณนะคะ มากันกระจายเลย Good ไม่ good night นะ Good morning แต่มา มามาสวัสดี พ้อกันใหม่เด้อ พ้อกันใหม่ ฮอด หกโมงหกโมงเย็นนะจ๊ะปิดหกโมงเช้า วันนี้พัทยาอากาศ ดูครึ้มฟ้าครึ้มฝนลมพัดดีดีดูต้นมะยมร้านผัก เหมือนฝนจะตกอะจ๊ะ